เนาะ
ครับผม
ค่ะมื้อนี้เป็นวันที่ 12 นะคะ
ครับ
12 กรกฎาคม 2567 นะคะใกล้จะฮอดวันที่
ครับ
15 ใกล้จะฮอดมื้อไปเฮ็ดบุญคือเก่านะคะวัดป่าบ้านมืดนะคะขอเชิญร่วมไปแห่ต้นผ้าป่านำกันนะคะที่วัดป่าบ้านมืดฉายาปู่เททอง
ครับผม ครับผม ครับ
ตำบลสามพร้าวเนาะ
ตำบลสำพร้าวครับ
ตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะคะ
ครับผม
ที่แม่ครูได้ไปสร้างเนาะค่ะ ประตูโค้งห้องน้ำหรือว่าศาลาเนาะค่ะพร้อมกับท้าวกุเวรท้าวเวสสุวรรณพร้อมกับพญานาคเจ็ดเศียรสององค์ค่ะเดี๋ยวนี้กำลังสร้างอยู่ที่บ่ทันเสร็จนะคะก็เหลือแดนนรกพร้อมกับมหาเจดีย์นะคะที่คาอยู่
ครับ ครับผม
ค่ะก็ว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆนะคะที่วัดป่าบ้านมืดค่ะคันสร้างแล้วปู่สิมีคำสั่งหยังแม่ครูก็เฮ็ดตามคำสั่งปู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะบัดนี้มื้ออื่นเนี่ยล่ะค่ะโอ้บ่มื้ออื่นวันที่15นี่ล่ะค่ะ
ครับ
แม่ครูก็สินำปัจจุปัจจัยนะคะไปเฮ็ดไปสร้างคือเก่าเนาะค่ะให้ว่าบ่ขาดเนาะค่ะทุกบุญค่ะแม่ครูก็บางเทื่อบางที่คือวัดทางอื่นเนาะค่ะอันนี้คือวัดทางอื่นก็แม่ครูไปช่วยได้เป็นบางครั้งบางคราวเนาะค่ะคันมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานจังซี่คือการเสี่ยงโชคของแม่ครู
ครับผม ครับผม
แม่ครูก็ไปช่วยได้นะคะแต่ว่านี่คือการวัดระบุปู่ระบุเนาะค่ะคือวัดป่าบ้านมืดกับวัดศาสนุบล
ครับ
ค่ะเป็นหลักค่ะเพราะว่าแม่ครูก็ได้ไปสร้างพญานาคเก้าเศียรนะคะอยู่วัดศาสนุบลเดี๋ยวนี้บ่ทันเสร็จเรียบร้อยนะคะแต่ว่าแม่ครูไปตรวจลอตเตอรี่นะคะปู่ให้รางวัลอีกเด้
ครับ ว่า
โอ้ยโอ้ย
มันตรวจเบิดแล้ว <chuckles>
แม่ครูว่าตรวจหมดแล้วไปขึ้นเงินเรียบร้อยค่ะไปขึ้นเงินมื้อแม่ครูไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเห็นบ่
ครับผม ครับ
906069นั่นน่ะแม่ครูไปขึ้นเงินแล้วเด้นั่นน่ะไปขึ้นเงินแล้วก็เลยไปจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะมี17พร้อมด้วยกัน1719แม่ครูขึ้นบัดนี้มันตกก็บ่เหลือหลายดอกก็อยากโซ่ซื่อๆอีหยัง
ครับผม นี่ครับ
ได้หน้าสามตัว
คือ ว่าเก็บตกแล้วครับ ว่ามันตรวจเบิดแล้ว <chuckles>
อันนี้คือเก็บตกนะคะอย่าแม่น
ครับผม
เกือบแม่นบ่เห็นนะคะเอ้า
ครับ
มีอยู่ตัวนี่หน้าสามตัวแม่ครูเลยว่าจังซี่
839แม่นบ่ครับหน้าสามตัวเนาะครับเนาะ
ครับ
นะคะเลขหน้าสามตัวนี่แหละค่ะมันมีหลายรางวัล
ครับผม
เพราะว่าบางเทื่อบางที่ปู่เราบอกเนาะ
ครับ
หาเทื่อก็สิเป็นเข้าฝันจังซี่
เป็นเลขเก็บตกนะครับ
ไปเข้าฝันหาลางเทื่อก็ไปจุดธูปจังซี่ล่ะค่ะ
ครับผม
เอ้ยเนาะ
มันก็มีโอกาสได้เนาะค่ะมี
ไม่ใช่น้อย
ครับ
โอกาสได้
เลยนักเลขเก็บตก
นี่ละเก็บตกได้ได้อายุได้4-5,000อยู่
<laughs> เออ
ครับผม <chuckles>
พอได้ค่าปลาทูพอได้ซื้อ
เป็นเลขเก็บตกนะครับ
ครับ
ของไปเฮ็ดโรงทานอยู่เนาะค่ะวันที่15นะคะผู้ใดอยากไปเฮ็ดโรงทานก็ไปได้นะคะร่วมบุญร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ
ครับผม ครับ
เป็นการแบ่งปันถือว่าแบ่งปันน้ำใจ ค่ะ ผู้ใดอยากเฮ็ดเป็นต้นผ้าป่าน้อยๆ ก็ได้ร่วมกับแม่ครู บ่เป็นหยัง ผ้าป่าสามัคคี
ครับผม
บ่จำกัดเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะ อยากเฮ็ดบุญร่วมเนาะค่ะ คือเขาเอิ้นว่าบุญร่วมกันเนาะยิ้มเนาะ
ครับ ครับผม
ผู้ลางคนก็ไปพ้อกันอยู่วัดเนาะค่ะ ไปพ้อกันอยู่วัด ผู้ลางคนก็บ่มีหลายห้อย ผู้ละ 10 ละ 20 อันนี้ก็คือแม่ครูบ่เฮ็ดแบบการเรี่ยไรเนาะค่ะ
ครับผม
บ่ได้เป็นการเรี่ยไร คือแม่ครูเฮ็ดด้วยใจใสศรัทธาจริง แม่ครูได้อธิษฐานไว้
ครับ เป็นบุญสมัครใจครับผม
ค่ะ เป็นบุญสมัครใจที่เฮาว่าเฮาอยากเฮ็ด คือแม่ครูก็ ปู่เอ้ย ขอโชคขอลาภ ขอโชคขอหมานเด้อ แม่ครูผัดไปฝันได้จังซี้หาลางเทื่อไปฝันได้
ครับผม
แม่ครูไปซื้อรางวัลจังซี้ หา มันก็ถืก มันเคยถืกแล้วเนาะ ยิ้มรางวัลที่
ครับผม
4 ที่ 3 แม่ครูก็เคยถืกจังซี้นะ
ครับผม
บัดนี้แรงอธิษฐานของเฮาเนาะค่ะ แม่ครูก็มาแบ่งปันให้เอฟซี เอฟซีเพิ่นก็ได้นำจังซี้นะคะ
ครับ เอา มื้อเช้านี้แม่ มีเอฟซีหาแม่ครูไปเป็นประธานยกเสาเอกเสาโทให้ครับ ค่ะ จุดธูปได้ตัวใดครับแม่ครู
จุดธูปได้ 94 ค่ะ 94 แต่ว่าเห็นสองตัว แต่ตัวเทิงๆ นี่คือเลข 0 แต่บ่ชัดเจน
ครับโอ้ ครับผม
ค่ะ ไปเฮ็ดพิธี ปู่ก็ ปู่ แต่ว่าปู่ลาวก็เว้าออกมาอยู่เด้
ครับผม
19
ครับ
ค่ะ ตอนไปเฮ็ดพิธี
ครับผม
แป๊บเดียวค่ะ นาทีเดียว ปู่ออกมาเว้านิดเดียว นาทีเดียว
ครับผม
ค่ะ เพราะว่าก็บ่สามารถสิถ่ายทำให้เอฟซีเบิ่งได้เนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นพิธีส่วนตัวของเพิ่น
ครับ
ค่ะ
ปู่เว้าหน่อยๆ ว่า 19 จังซี้นะครับ
19 สิให้โชคว่าซั่นฉายา
ครับ
แต่ว่าก็บ่ อย่าลืมฉายาปู่ตา 997 ลาวเว้าเท่านี้ล่ะ
ครับผม
ลาวสิเว้าออกมาว่า 997 แล้วก็พ่อให้โชคให้หมาน อันนายช่างว่าซั่น พวกเพิ่นสร้าง
ครับผม บ้านเนาะ ครับผม ครับผม
19 ลาวว่าจั่งซี้
19
บัดนี้แม่ครูสิเว้าเรื่องแผงๆ ให้ฟังบัดนี้
ครับผม
ประหลาดอีหลี แม่ครูก็บ่เคยพ้อ อันรถเบนซ์นั่นน่ะค่ะบักเบนซ์
ครับ
ผู้เอิ้นบักเบนซ์เนาะ
ครับผม
แม่ครูย่างลงมานะคะ กุญแจก็อยู่กับน้องหญิง บัดทีนี้แม่ครูย่างมา เอ้า น้องหญิงไปถ่าอยู่รถยามใดว่าซั่น ติด อันว่ามัน แต่ว่าบ่ได้ติดรถดอก แต่ว่าไฟแดงมันขึ้นนะแม่ยิ้ม
ครับผม
ไฟแดงขึ้นแล้วบัดนี้ประตูเฮาล็อกไว้หั่นก็เปิดออกนะ
ครับ
มองทางข้างซ้ายข้างขวาน่ะ
เออ
เปิดออก เลยเอิ้นน้องหญิง น้องหญิงนั่งในรถติบ่ หญิงอยู่เทิงบ้าน เอ้า อยู่เทิงบ้านจั่งใดรถอันบ่ได้ล็อกติ ล็อกแล้วว่าซั่น ล็อกแล้วมันคือเปิดได้บัดนี้
เออ
บัดนี้หุบเข้าบัดนี้ เอ้า อันกระจกนั่นแหมงอเข้า
ครับ
งับเข้า บัดนี้น้องหญิงเลยย่างลงมา ก็ยืนเว้ากันบัดนี้ รถเป็นอีก ไฟแดงขึ้นมาอีกแล้วก็เป็นปลดล็อกเลย
ครับ
ล็อก
ครับ
แบบว่าปลดล็อกแล้วเฮาเปิดได้จังซี้ เลยว่าหญิงอันปลดล็อกรถแล้วติ สิขึ้นรถแล้วติ บ่ได้ละแม่ว่าซั่น เฮ็ดหยังบ่ทันแล้วว่าซั่น ปิดเข้าอีก
ค่ะ
นี่ล่ะครั้งแรกที่แม่ครูเห็นนั่นบักเบนซ์เป็น แต่ว่ารถแดงนี่เห็นเรื่อย
ครับ
รถแดงงวดนี้ก็แม่น อันเฮียนจนได้แล่นไปเปิดประตูว่ามันแม่ครูนั่งในรถอันนั้นฮ้องบัดเนี่ย
โอ้ รถแดงในฮ้อง
แม่น รถคันแดงปู่นี่ฮ้อง จั่งว่า โอ้ อัศจรรย์อีหลี ออกบ่ออกแม่ครูก็ต้องเอาละไป
ครับ
สั่งลอตเตอรี่อันอย่าง
ค่ะ
ตายเป็นเหม็นหอม
ทะเบียนบักเบนนี่ ทะเบียน 19 นะครับ
แม่น 19 โคโลเลย
เกิดปาฏิหาริย์มื้อเช้า มื้อเช้านี่ปู่ก็
มื้อเช้านั่นล่ะ ก็ว่าสิไปยกอันนั้นให้เพิ่นนั่นล่ะเสาเอกเสาโทให้เพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้จั่งใด แต่ว่าก็พอดีจุดธูปขึ้นเห็นเลข 9 อย่าว่าเด้อ 91 แล้วมันเลยเป็น 94 ซ้ำ
ค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะ
แต่ว่าตัวเทิงเรื่องเป็นใกล้ๆ 90 เนาะครับเนาะเป็นเลข
ค่ะ แม่น เป็นคือเลข 0 แต่ว่ามันบ่ชัดเจน
ครับ บ่ชัดเจนครับผม
มันบ่เป็นเส้นเนาะ มันบ่เป็นเส้นคือ 94
ครับ
แต่ว่าก็แปลกอีหลี มื้อเช้านี่แม่ครูจนเอะใจ แม่ครูจนว่า โอ๊ย จั่งใดก็แม่นสิออกบ่ออก แม่ครูก็สิโทรสั่งอันให้เขาเจ้าเอาลอตเตอรี่ไว้ให้ดอก 19
ครับผม
บ่ มันคักอีหลีแหม เห็นคาหนังคาเขา เห็นคาตาเจ้าของ เพราะว่ากุญแจนี่มันบ่มีอยู่นำเจ้าของอันแหม
ครับ ถือว่าเกิดปาฏิหาริย์ก็ว่า
มันเป็นไปได้จั่งใดล่ะ ปู่เที่ยวเล่นรถเรื่อย
เราดีใจครับ เราได้ดีใจ
คือแม่นลาวขึ้นก่อนตลอด เวลาแม่ครูสิไปไสขึ้นรถก่อน
ครับผม ปู่ดีใจ
บ่อยากไปหลายก็บ่จัก
ครับ
ก็เลยมาเว้าสู่กันฟังนะคะ
ครับ
แต่ว่านี่ด้วยความสัตย์จริง เพราะว่าเห็นอีหลี เห็นคักเห็นแน่ จนได้เอิ้นกัน
ครับ
จนว่าหญิงนั่นลงมาแล้วติว่าซั่น ว่าแม่นผู้นั้นนั่งถ่าอยู่รถติดรถไว้หั่นแหม ไฟแดงออกเมือทางหน้าทางหลังหั่นแหม
ครับ
ไฟแดงจึ่งคือไง มันคือเฮาติดรถไว้หั่นแหม แต่ว่าเพียงแต่ว่าบ่ฮ้องคือรถแดง
ครับผม
แต่ว่ารถแดงปู่เล่นตะไลบีบเอาแป๊ด
แต่ฮ้องเลย
ฮ้อง แต่ฮ้องไฟก็ขึ้นพร้อมของปู่น่ะคันแดง
ครับผม
อันมื้อนั้นมื้อวันที่เท่าใด อันมาเว้าให้ฟังอยู่นั่นน่ะ อันเฮียนเพิ่นไปล้างถ้วยล้างชามอยู่หลังบ้านเนาะ
ครับผม
บัดนี้แม่ครูพัดอยู่บ้านหลังสองชั้น บ่ทันลงมาซ้ำเด้เยี่ยม รถคันแดงน่ะ บีบแตรแล้วก็ตารถมาบมาบ บีบสองเทื่อ บัดนี้เฮียนเลยว่า เอ้า แม่ครูสิออกบ้านแล้วบ่ เดี๋ยวไปแล่นไปเปิดประตูก่อน พอดีเฮียนกำลังสิดึงประตู ฮ้องเรียก บัดนี้เพิ่นก็เลยมาส่อง เอ้า แม่ครูคืออยู่ทางบ้านว่าซั่น เพิ่นคือเพิ่นเหลียวขึ้นไป กุญแจก็อยู่ในกระเป๋า อันนี้อยู่ในกระเป๋าแม่ครู แต่ก็บ่ได้ไผบาย นี่ล่ะ มันก็เป็นแปลกๆ ให้เฮาเห็น ให้เฮารู้จักเนาะ
ครับผม
นี่ล่ะแม่ครูก็เลยมาเว้าให้ฟัง
ครับ
อันนี้คักกว่าฝันเด้อค่ะ เห็นกับตา
เห็นกับตาเลยครับ เกิดปู่อาจสิสร้างอภินิหารให้เบิ่งก็ได้
แม่น บ่แน่เด้ งวดนั้นแม่ปู่คิดเบิ่ง ลาวสละส่ำใด
ครับ
ลาวบอกว่าขนทองคำขึ้นรถแดงพ่อ
ค่ะ
แก่มาบ้าน บัดนี้ลาวเว้าอยู่หอปุรีเนาะ
หอปุรีครับ
มาฮอดบ้านแม่ครูใส่เสาเลยค่ะ ออก 71 เป๊ะเลย อันงวดนั้นออกแบบว่าบ่แม่น 17 เด้อค่ะ 71
ครับ
ลาวยอมเสียสละฮอดรถเลยไปเคลมไปเฮ็ดใหม่
ครับ เฮ็ดสีใหม่
แต่ว่างวดนี้สองคันนี่ล่ะค่ะ อันตราย
ครับ
แม่ครูบอกว่าอันตราย
ครับ ครับ แล้วก็เหรียญรูปหล่อของปู่นี่ครับ
โอ้ รูปหล่อปู่บ่ค่ะ
ครับ ไอ้เอฟซีก็ถามมาหลายว่า ปานใดสิแล้ว สิได้ช่วงใด สินะแม่ครู
ก็คือประมาณวันที่บ่เกินวันที่ 20 นะคะเพราะว่าเพิ่นก็ต้องได้เฮ็ดพิธีก่อนนะคะอันนี้เป็นคือของดีเว้าก็เว้าเนาะค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม
มันเพิ่นเอิ้นว่าอีหยัง
ดอ ดอ
เออ อันเป็นสิริมงคลให้ลูกหลานซื่อๆดอก
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นก็อยากเอาไปบูชาเนาะมันก็บ่มีหลาย
ครับ มันก็บ่มีหลายเนาะครับ
ค่ะ รุ่นแรกค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็เลยสั่งจองมา ทั้งยิมทั้งทีมงานเฮาล่ะค่ะ
ครับ ครับผม
พ่อเขียนบักแอนำนะคะ
ครับ
ผม ทั้งเอก ทั้งวัน ทั้งน้องหญิง
ครับ
ทั้งแม่ครู ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ แบ่งกันผู้ละเล็กละน้อยไป
ค่ะ
แต่ว่าก็สิมีรุ่นสองอยู่ แต่ก็ต้องรอนะคะเพราะว่าเข้าพรรษาเพิ่นก็
ค่ะ
ครับผม
ต้องเอาไปสวดอีก
ครับผม
ไปสวด แล้วก็เทิงกับแม่ครูก็สิได้ให้ปู่ตามาให้เฮ็ดหยังให้เนาะ
ครับ
เพิ่นอมมาลูกกุ๊กกุ๋ยเพิ่นผู้เดียว
ครับผม มาจับมาบายให้ครับ ครับ
คันปู่ตาบายหมารถมื้อนั้นแม่ครูว่า
ครับ
ปู่แม่นปู่อีหลีบ่เนี่ย แม่ครูเลยว่าจั่งซี้ล่ะ
คือว่าเอฟซีคันสั่งจองมาไว้เนี่ยก็คือได้เนาะครับ เพราะว่าทางทางแอดก็จะได้เช็คเบิ่งว่า
แม่นๆ แม่น ต้อง
มันได้จักเหรียญแล้วจั่งซี้นะครับ มันก็จะบ่ได้เกิน
นี่แหละแม่ครูอธิษฐาน
จำนวน ครับผม
ถืกสองงวด ถืกสองเที่ยเนี่ย อธิษฐานว่าปู่ แม่ปู่นั่น ลาวบอกตรงๆเลย
อันนี้ก็เป็นแบบตัวอย่างเลยครับ นี่เป็นแบบครับ ตัวอย่างครับ นี่ครับ
สิมีกล่องพร้อมเพิ่นว่า
ครับ มีกล่องมีหยังพร้อมนะครับเนาะ ครับผม
นี่ล่ะค่ะ
สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ
นี่ล่ะ ผู้ใดก็อยากได้ไปบูชาก็จั่งแบ่งปันกันไปเนาะค่ะเนาะ
ครับ อันนี้คือเป็นแบบตัวอย่างครับ เหรียญรูปหล่อปู่ตา
รูปหล่อ นะครับ เขาเอิ้นรูปหล่อ บ่แม่น
ครับ
บ่แม่นเหรียญ เป็นรูปหล่อ
เฮ็ดขึ้นมา 1,000 องค์อยู่ แต่ว่ามาพี้บ่ฮอดพันแม่นบ่แม่ครู ครับ
มาฮอดพี้บ่ฮอดพันเด้อค่ะ
ครับ เพราะว่า
เพราะว่าเพิ่นก็เอาไว้ต่างหาก
ครับ ทางวัดเพิ่นก็
เพิ่นสลักพร้อม มันมีสลักโค้ดพร้อม
ครับผม ครับ มีบาร์
997 998 จักผู้ใดสิได้ล่ะ แม่ครูขอมากัน แต่ในทีมจักสิได้บ่ได้ เพราะว่าบ่มีหลาย
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ผู้ใดก็ว่าแนวความนับถือเนาะ
ครับ
ความนับถือในใจของเฮา
เป็นสิริมงคลครับ
ถือว่าเป็นสิริมงคล เฮาติดตัวไป คือปู่หลังแต๋วหั่น ฤาษีหลังแตก เห็นบ่ เอาไปก็มันเป็นแบบว่าเฮาอุ่นใจนะ เฮามาอยู่กับเฮา แล้วก็ขี่รถไปใส่เขาตำบ่เก็บก็มี ผู้ลางคนว่าแขนขาบ่หักจังซี้นะ ก็คือ
ครับ
มันกระตุ้นทางใจเฮาเนาะค่ะของหมู่นี้
ครับผม ก็คือแม่ท่านหนึ่งอยู่ทางไอ้พุ้นล่ะครับ ทางเพิ่นว่าเพิ่นได้เหรียญปู่ฤาษีหลังแตกไป บาดนี้เพิ่นได้โชค
ค่ะ
ได้โชคแล้วเพิ่นเลยไป ได้โชคก็ได้โชคนำปู่นี่แหละ เพิ่นเลยไปซื้องัวมาเลี้ยง
เออ
จูงงัวมาเลี้ยงก็ได้ฮอดบ้าน งัวสิดครับ นำคอนำหยังบ่เข้าครับ มื้อนั้นลาวก็ไปเฮ็ดจั่งใด ลาวเอาเหรียญหลวงปู่ฤาษีหลังแตก
โอ้ ไป เพิ่นเอาไปพร้อม
ครับ เอาไปพร้อมครับ ลาวบ่เคยคล้องจักเทื่อ แต่ว่ามื้อนั้นลาวไปซื้องัว แล้วจูงงัวมากลับคืนมา ได้ซื้องัวแล้วกลับคืนมาฮอดบ้าน ทันฮอดบ้านอยู่ ประมาณครึ่งทาง งัวตำลาวเทิงตำเทิงสิด เฮ็ดจั่งใดก็บ่เข้าว่าซั่น อันนี้คืออภินิหารของ
นี่ล่ะอภินิหารเกิดขึ้นเนาะค่ะ ของ
ครับ
นี่ล่ะ มันบ่เป็นธรรมดาเด้หาลางเทื่อมันอยู่กับความเชื่อของเฮา
ครับ ครับผม
แล้วก็เฮาศรัทธาพร้อม
ครับ ครับ
จากจิตจากใจ ผู้ลางคนเห็นบ่ รถคว่ำรถชนก็ยังบ่เป็นหยัง
ครับผม ครับ
คือก็แขนพระยังพัดว่าเด้ แม่นบ่ ค่ะ ที่อันนี้ล่ะ คือปู่พิบูลเฮานั่นล่ะแม่นบ่
ครับ
ผม เป็นสัญลักษณ์ของปู่ตา
ครับผม
ค่ะ เพิ่นก็บูชา ไปผู้ใดก็อยากได้ของดีเนาะ ผู้ใดก็อยากว่าเอาเป็นสิริมงคลให้เพิ่น ให้แคล้วคลาดจั่งซี้นะ แคล้วคลาดปลอดภัย ค่ะ ปู่ลาวก็เว้า โอ้ ผู้ใดบูชาเหรียญนี่ไป เพิ่นแฮ่งเว้าได้เยี่ยม
ครับ
เงินสิไหลนองทองสิไหลมา บ่เคยถืกเลขก็สิเหลือ <laughs> โอ้ย จะเป็นเว้าคักเนาะปู่ เลยว่า
ครับ จั่งซี้ล่ะ เพราะว่าเอฟซีคันต้องการบูชาก็ฟ้าวจองมาจะได้เช็คไว้นะครับ ว่า ค่ะ ไว้มันเกินกำหนดนะครับ
เพราะว่าแม่ครูนี่ ครับ เหรียญนี่แม่ครูเอาไปสร้างทางวัดนะคะ
ครับผม
ทางวัดอันสร้างพญานาคบ่ทันแล้วนะคะ
โอ้ ครับผม
ค่ะ เทิงศาลา
ครับ
แล้วก็สิเฮ็ดทางเข้าไปเด้บัดนี้ บัดนี้
โอ้ ปัจจัยส่วนบูชามาก็จะไปสร้างหั่น
แม่น ครับผม คันเพิ่นมาบูชาจั่งซี้
ครับผม
แม่ครูก็สิเอาไปให้
นำ
พระอาจารย์
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นสิเอาไปสร้างนะคะ
หลายอย่างครับ บ่ว่าจะเป็นถนนก็คันนี้
แม่น ถนนก็ โอ้ ขาดหลายอย่าง
ครับผม
หมู่บ้านแม่ครูก็ถวายส่วนตัวหินอีก
ครับผม สาธุ
หิน สาธุ หินนี่แม่ครูสิเฮ็ดทางย่างเข้าไปนะ รถละ 5,000
อ๋อ
รถละ 5,000 เพิ่นว่าแม่ครูสิเอาลงก็เอาลง ว่าทางมันจืนตอนเข้าไปพญานาค เพราะว่าส่วนเพิ่นสิสร้างแล้วแม่นบ่
แม่นครับ
บัดนี้คนเข้าไปก็ตกคุกตกหลุมตกขี้ตมจั่งซี้นะ
ครับผม
แม่ครูสั่งแล้วล่ะ อาจจะมามื้อนี้
ครับ
เพิ่นว่าเอารถเดียวติ เอารถเดียวไว้ก่อนนั่นดอก
ครับผม
โอ้ คนบูชานี่ได้โชคสองชั้นเลยเนาะ
คือปัจจัยที่บูชามานี่ครับ ค่ะ ครูเพิ่นจะนำไปถวายทางวัดสร้างหลายสิ่งหลายอย่างครับครับผม
แม่น แม่น
ค่ะ ได้บุญ ได้บุญแล้วก็
เพราะว่าเฮาก็ได้บุญพร้อม
ครับ ได้บุญพร้อม
ได้ทั้งบุญ ได้ทั้ง
อันนี้บ่แม่นการเรี่ยไรเด้อค่ะ ครับ เด้อ ผม คือแบบว่าก็ปรึกษากับครูบาอาจารย์แล้วนะคะ
ครับผม
เพราะว่าแม่ครูก็สิเฮ็ดเป็นต้นนะคะ
แม่น
เฮ็ดเป็นต้นผ้าป่าไปสร้างคือเก่า
ครับผม
วันที่ 19 เนาะค่ะ วันที่ 19 หลังวันที่ 16 นี่หวยรัฐบาลไทยออกเนาะ
ครับ
วันที่ 19 แม่ครูนี่ล่ะก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่านี่ล่ะ
ครับ
ไปสร้างแล้วก็เหรียญอาจจะได้มามื้อนั้นก็บ่แน่
ครับผม โอ้ สาธุ
ผู้ใดมาก็จั่งว่ามาเอาอยู่วัดก็ได้นำเนาะ
ครับผม
เนาะ ยิ้มเนาะ มาเอานำยิ้มก็ได้ นำแตงโมก็ได้แต่ว่าให้ครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ดพิธีให้
ค่ะ
ครับ ให้เพิ่นเฮ็ดพิธีแล้วเสร็จเรียบร้อย
เพราะว่า เร่งเพิ่นอยู่ค่ะ
แล้วก็ต้องไม้ปู่ตาครับ มาจับมาบายให้
ปู่ตาลาวแป๊บเดียว
ครับผม
ลาวลวดบาดเดียว อันปู่ลาวบายให้ แนวเฮาศรัทธาในใจอยู่แล้วเนาะมันก็เกิดขึ้นอีหลี
ครับ
ครับ อภินิหารก็เกิดขึ้น คือจั่งแม่ครูนี่ล่ะ หาเทื่อเป็นตาบ่ถืกได้เลขยิ้ม
ครับ
มื้อนั้นคิดไปคิดมา ปะโธ่ ปู่ว่าแม่ครูเข้าหอ หอปู่ชีปะขาวมื้อแรกวันที่ 1 เข้าหอวันที่ 1 เด้อ เข้าหอวันที่ 1 ระหว่างสิเนาะ
ครับผม
แม่ครูก็แต่พู้นมาแม่ครูก็บ่ทันเข้าหอจักเทื่อเด้ มื้อแต่เริ่มแต่วันที่
ลูกหลานก็บ่เอะใจเลยเนาะ
เออ บัดนี้แม่ครูเลยมาเอะใจ แม่ครูเลยว่า โอ้ 89 บ่ทันเอา ว่าซั่น จั่งไปดึงมาจั่งใด
ครับ
เนาะค่ะ ก็นี่ล่ะ บางเทื่อบางทีเฮาก็เอาแต่ 97 หลาย แต่ว่างวดนี้ก็อย่าถิ่ม บัดนี้เพราะว่าปู่ลาวสั่งแล้วเด้
ครับผม
ลาวสั่งนางก๋วยเตี๋ยวว่าใส่ลูกชิ้น 90 ลูก
ครับผม
เป็นโรงทานปู่ตาเลย เขียนว่าโรงทานปู่ตา ฉายา 997 ให้ว่าวันที่ 19 นี่ปู่ลาวสิเอาป้ายลาวขึ้นเลย
แม่นครับ
ลาวสิแจกก๋วยเตี๋ยวฟรีแต่ว่าลาวว่าฉายา
ครับ
997 พร้อม
ครับผม
นี่ล่ะค่ะ เฮาก็พินิจพิจารณาเด้อค่ะเด้อ แม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทาง สำหรับผู้ใดคิด คิดฮอดเสียงปู่ตา
ครับ
แม่ครูสิเว้าให้ฟัง
ครับผม
เดี๋ยวนี้ยังบ่ถึงเวลานะคะ บอกกัน
เอฟซีก็ถามแอดมาหลาย แอดอยู่ที่ตรงเลยนะครับ
ค่ะ คือปู่บ่ทันอนุญาต
ครับผม
เดี๋ยวนี้ปู่บ่ทันอนุญาตให้แม่ครูเว้าออกคลิปเนาะค่ะ
ครับผม
คือแต่ว่าคิดฮอดคิดถึงปู่แล้วก็มาหาปู่ได้
ครับผม
นะคะ มาเยี่ยมมายามแม่ครูได้จังซี้
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ แม่ครูก็ยินดีต้อนรับเนาะค่ะ
ครับ
สิตำบักหุ่งสู่กิน <laughs> ยิ้มสิซิมคำใหญ่ๆ
ครับผม
ปลาร้าแม่ครูกำลังสิมาแล้วค่ะปลาร้ารอจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ
ครับ กำลังสร้างหม่องเก็บ
แม่น
โรงปลาร้าอยู่ครับ
เรียนอิหยังก็ปลาร้านขนส่งปลาร้า
ครับผม
เป็นแบรนด์เป็นตราของแม่ครู
ครับ เป็นแบรนด์ของแม่ครูเองครับผม
แม่นค่ะ คือนี่ล่ะปู่ตาอนุญาตค่ะ
ครับ
อันเลยว่าสิเอาตาปู่ตาบ่ ส้มตำปู่ตา โอ้ย เขาก็เอาพ่อไปตำเนาะ
บัดนี้คันเฮ็ดโรงทานก็ง่ายเด้แม่ครู บัดนี้สั่ง
แม่นบ่
สั่งน้ำปลาร้า บัดปู่นี่ก็ได้ สั่งปลาร้าแม่ครูก็ได้เป็นโรงทาน
FC เจ้าประจำเลยเนี่ย
บ่ มีเมียค้าประจำ มีเมียสปอนเซอร์แล้วบ่ปู่
มีแล้ว
ครับ
โอ้
FC รอ รอ
ครับ
FC รอให้ว่าค่ะ อันเพิ่นสิเป็นสปอนเซอร์ให้ได้เยี่ยม
ครับผม
งานได้เพิ่นสิแจกให้นะ โอ้ เพิ่นสิเหมา แล้วเพิ่นสิเอาไปแจกจังซี้นะ ทุกงวดว่าซั่น
ก็ดีเลยครับ เพราะว่าก็ถือว่าทั้งซอยทั้งแม่ครูทั้งหยังได้ เพราะว่าทั้งหอก็ทั้งแม่ครูก็บริหารหลายอย่างครับผม
ค่ะ ก็เฮ็ดให้ เพราะว่าให้ทุกคนมีอาชีพนำเนาะค่ะแล้วก็ซอยได้หลายอย่าง
ครับผมครับผม
แล้วก็ ครับ เฮาได้เฮ็ดบุญนำจังซี้ แล้วก็แม่ครูก็แบ่งปันไปทำบุญ
ครับ
ค่ะ เพราะว่าปลาร้าแม่ครูเฮ็ดสองสูตรนะคะ ครับ สูตรตำนัว ตำโหน่ง แล้วก็สูตรใส่ต้มใส่แกง โอ้ จังซี้นะคะ
ครับ สูตรตำโหน่งก็มีนะครับ ค่ะ เด้อครับ
แล้วก็มีหยัง
มีน้ำพริกอีกนะ น้ำพริก
แจ่ว เขาเอิ้นแจ่ว
แจ่วแมงดาบ่ครับ
เออ มีแจ่วแมงดา ปลาร้าสับ แล้วก็
ครับผม
แม่นอีหยังอีก อัน อีหยังก็น้ำพริกตาแดง
น้ำพริกตาแดง
แซ่บ
สมมุติว่าเอฟซีนี่กลับมาบ้านจากต่างประเทศ สิเอานำแม่ครูไปกินต่างประเทศนี่ก็ยังได้เลยครับ ของครับผม
ค่ะ แซ่บ แม่ครูไปซิมเบิ่งแล้วค่ะถืกใจและแจ่วปลาร้า
ครับผม
อันแมงดานี่ล่ะ
ครับ
แจ่วแมงดา แต่ว่ามันก็แล้วแต่คนมักเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ซิมเบิ่งแล้วค่ะ นี่ล่ะ แม่ครูเลยว่า เอ้า มันรสชาติออกนี่มันคือแซ่บแท้ แม่ครูก็เลยออกความคิดมา บัดทีนี้ก็เลยมาปรึกษาปู่ตา
ครับผม
เฮ็ดปลาร้าเฮ็ดหยัง โอ้ ปู่ว่าถูกต้อง ค่ะ ไปทางนี้ได้
ครับผม
ก็เฮ็ดให้ลูกให้หลานเขาได้มีอาชีพนำ ปู่ว่า แล้วก็ได้เฮ็ดบุญสร้างบุญนำ หาสายบุญพ่อมา ว่าซั่นว่า พุ้นมื้อนี้สายบุญเพิ่นก็กำลังสิมาซ้อมรำเด้
ครับผม
ค่ะ เพิ่นก็มาซ้อมรำเนาะ
ครับ
มาซ้อมร้องซ้อมรำ เพราะว่ากลอนรำมา แม่ครูมาใหม่อีก
ครับ เป็นชุดใหม่มา
ค่ะ ปู่ก็เลยให้แม่ครูพักผ่อนนำจักหน่อย แต่งบทเพลง แล้วก็เฮ็ด
ครับผม
กิจการงานนำจังซี้ล่ะค่ะ
ครับ
ผู้ใดมาเยี่ยมยามถามข่าว แม่ครูก็สิได้ตำบักหุ่งให้สู่กินเนาะ
ครับ
ค่ะ
แม่ครูฝากผลงานเพลงไว้
ค่ะ แม่ครูก็สิขอฝากผลงานเพลง สาวอุดรวอนปู่นะคะ พร้อมกับรำไหว้ย่านะคะ ขอพรองค์เจ้าย่า
ครับผม
ที่แม่ครูกำลังสร้างองค์พญานาคเก้าเศียร
ครับ
ก็สิเป็นจินตนาการที่ ที่เพิ่นให้แต่งนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าคันมันสิออกมาเลยนะคะ
ครับ
ออกมาจากจินตนาการคือการแต่งเพลงแม่ครู ทุกเพลงที่แม่ครูร้องแต่งเองหมด
ครับ
พร้อมกับพ่อนิสาธิต ทองจันทร์นะคะ ร้องคู่กัน
ครับ
พร้อมกับลุงโลด เพชรธงชัย แม่ครูขอขอบบุญขอบคุณเอฟซีหลายๆ
ครับผม
ฮักแม่ฮ้าง 2 ล้านวิวนะคะ 2 ล้านกว่าวิวเนาะค่ะ
ครับ 2 ล้านวิว ครับผม
ค่ะ ที่บทเพลงที่แม่ครูแต่งค่ะ แม่ครูแต่งร้องคู่กับพ่อลุงโลดนะคะ ลุงโลด เพชรธงชัย ผู้ลางคนก็ว่าแม่ครูคือเสียงเฒ่าเสียงต่ำแท้
<laughs>
อันมันร้องคู่กันนะคะร้องคู่กันกับผู้ชาย
ครับผม
ผู้ชายเสียงเพิ่นพอดี แต่ว่าเฮาก็ต้องเป็นผู้เสียสละเสียง เสียงแม่ครูก็เลยอาจต่ำค่ะ
ครับ
แต่ว่าคันอยากฟังเสียงแม่ครูพอดีบัดนี้ ฟังเพลงใดฮู้จักว่า หัวอกแม่ฮ้างร้องผู้เดียวนี่รับรองเสียงสูง
ครับ ครับผม
ค่ะ นี่ล่ะ เฮาการร้องการรำเนาะค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นบ่เข้าใจนะยิ้มเพิ่นก็สิว่า
ครับ
เสียงคือเฒ่าแท้ เสียงคือบ่ร้องสุดเสียงจังซี้ มันร้องได้ติ มันคนละคีย์
ครับผม
เพราะฉะนั้น นี่ล่ะมันเป็นนำบทเพลงนะคะ เพราะว่าร้องคู่กับผู้ชายผู้หญิงระดับเสียงเฮาสิบ่เท่ากันนี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าก็นี่ล่ะขอฝากไว้นะคะ เอฟซี
ครับผม
สายบุญสู่ผู้สู่คนมา ให้ว่ามีแต่ความรื่นเริง มาหาปู่มีความสุข ผู้ใดโศกเศร้าอยู่ได้มาฟังเสียงปู่ตาเฮา ให้คติธรรมสอนใจนะคะ ให้ลูกหลานคิดได้ไปเป็น ให้ฮู้จักทำมาหากินนะคะ บ่แม่นว่าเฮาสิมั่วสุมเล่นแต่การพนันนะคะ
ครับผม
ปู่เพิ่นก็ให้แค่แนวทาง เพิ่นเว้าเป็นปัญหาให้ลูกหลาน แล้วแต่เฮาก็ซื้อเท่าที่เฮาซื้อได้นะคะ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น แม่นบ่ยิ้ม
ครับผม
มันมีเลขล่าง ล่างสองตัว ท้ายสามตัว แม่นบ่สองรางวัล
ครับ ครับ
หน้าสามตัวสองรางวัล
ครับ
แล้วก็รางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 จังซี้ ฮอดรางวัลที่ 5 จังซี้
ครับผม
นี่แหละค่ะ มันมีหลายรางวัล บางเทื่อบางทีคนมากราบปู่ เพิ่นก็อยากขอโชคขอลาภปู่ ปู่ก็ว่าเติมน้ำมันเด้อ จังซี้นะ
ครับผม
เติมน้ำมันจัก 90 จัก 19 จังซี้ แล้วก็ว่าไป ผู้ลางคนเพิ่นโชคดีเพิ่นก็ได้ ค่ะ เพิ่นก็ไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เพิ่นก็ได้มาอ้างนี่เด้ เพิ่นมาแบ่งกับแม่ครูอยู่
ครับผม
เพิ่นได้หลายใบ ว่าแม่ครูแบ่งไปทำบุญนำจักสองใบเด้อ จังซี้
อ๋อ ครับ สาธุ
ค่ะ สาธุ เพิ่นได้มีค่ะ เพิ่นมาถวายด้วยตัวเองเลย
ครับผม
ค่ะ จะได้แม่ครูก็ขอฝากไว้เนาะค่ะอย่าลืมวันที่
ครับ
15 เร็วๆ นี้นะคะ 12 13 14 15 เหลือ 2-3 มื้อ
ครับ
ค่ะ ร่วมบุญที่วัดป่าบ้านมืดนะคะแม่ครูก็ไปเฮ็ดพิธีคือเก่าเด้อค่ะเด้อ
ครับผม ครับ
ร่วมบุญร่วมแรงร่วมใจกันมื้อนั้นล่ะ จั่งใดก็จั่งรอฟังยอดผ้าป่านะคะเนาะ
ครับผม
ค่ะ สำหรับมื้อนี้เอาเพียงแค่นี้นะคะ
ครับ
ค่ะ สาธุ มีโชค มีลาภ มีโชค มีหมาน สุขภาพแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมานะคะ สาธุ
สาธุ สาธุครับ